มะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งที่พบมากเป็นอันดับที่สองในผู้หญิงไทยได้ตั้งแต่ผู้หญิงอายุก่อน30ปีจนถึงวัยชาราอายุ80ปีพบมากในช่วงอายุ35-50ปีโรคมะเร็งปากมดลูกก็ยังมีอัตราการเสียชีวิตเฉลีย่ยสูงถึง7คนต่อวันเรียงพบผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกร้ายใหม่ๆสูงถึง6,000คนต่อปีอีกด้วยในจำนวนของผู้ที่มีเชื้อนี้กว่าครึ่งต้องเสียชีวิต เป็นมะเร็งปากมดลูกคือเริ่มต้นตั้งแต่ข้อลูกพศสาแล้วก็ทําหมันมาสุดตัวอีกทีคือพศห้าอาการปวดท้องทรมานเวียนหัวขึ้นไส้เลือดออกมาเยอะลูกก็เลยพาไปตรวจสุขภาพสูนมะเร็งก็เลยบอกว่าป้าเป็นมะเร็งแล้วนะ ป้าก็บอกว่าเป็นก็เป็นถ้าผ่าตัดให้ป้าก็ผ่าตาดัดนะฮะหลังผ่าตัดสองเดือนก่อนที่จะเจอเซนตินปวดมดลูกแล้วก็เหนื่อยหอบทานข้าวได้น้อยคือสภาพร่างกายในตอนนั้นคือตัวเองจะเอาชื้นไม่รอดแล้วจนบอกลูกบอกว่าถ้าแม่ตายก็ให้เผาที่กรุงเทพนะั้นไม่ต้องเอากลับต่างจงังหวัดพอมาเจอเซนิตินภายในอาทิตย์เดียวฟื้นตัวขึ้นได้เลย ทานข้าวได้เยอะแล้วผมก็ผมก็โดกหนาขึ้นผิวพรรณดีเซนิตินพลิกชีวิตให้คนใกล้าตายอย่างดิฉันให้รอดชีวิตมาได้ทุกวันนี้คือขอขอบคุณเซนิตินเซนิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ